กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทอมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมไปหาหน้าร่องเนาะค่ะเนาะหน้าร่องฝันเห็นผีเจ้าที่ค่ะท่านผู้ชม ให้โชคให้ลาภบอกเลขสองโตเด็ดๆเนาะค่ะเนาะจะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับหน้าร่องพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทอมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับหน้าร่องพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้ารองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้ารองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมเนาะ
จ้า
โอ้ยแขนอุบัติเหตุเนาะครับน้ารอง
จ้า เจออุบัติเหตุมาค่ะ
มอไซค์ล้ม
แมน
ให้เศร้าเร็วๆเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับ
โดนมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว
อาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ
จ้า ตอนนี้เพิ่งไปเอายังก่อนเพิ่งไปเอาเนาะเพื่อนบ้านนี้เพื่อนเขากองให้เขาเครื่องให้อีกนะ
โอ้เข้าเฟือกให้อีก
วันที่4 เมษายนท่านนัดเอาเผือกออกวันที่ 4 เมษายน
โอ้โอ้ครับครับครับ เอาครับอันฝันแนวไหนครับงวดวันที่1เมษายนนี่เว้าสู่ FC ฟัง
งวดวันที่ 1 เมษายนค่อยได้ยินแต่เสียงเจ้าที่เพิ่นแหล้วเพิ่นมาเอื่นบอกว่า25กับ61เด้องวดนี้แม่นแม่น
25กับ61
จ้า25กับ61นะคะ
ครับ
เจ้าที่
เจ้าที่อยู่
เจ้าที่เจ้า
ครับ งวดนี้เจ้าที่อยู่อุบลเพิ่นมาเข้าฝันบ่ครับนี่
มาเข้าฝันแล้วอันนี้เพิ่นให้อีดีเลย
ครับ
ในเหรียญพญานาคนะเหรียญพญานาค
โอ้เหรียญพญานาค
เหรียญพญานาค
โอ้
ท่านให้ท่านให้ท่านให้
อืม
เพิ่นให้25กับ61
25กับ61
ใช่ใช่
เจ้าที่อยู่สมุทรปราการนี่ก็เคยบอกแม่น
ก็เคยบอกแม่นอาขึ้นมานี่ ปีนั้นอาก็โดนกระสากรากดึงขึ้นมาแม่นบ่ อาก็ขึ้นมาบอกหวยสี่งวดบ่มีผู้เอาน้ำอานะ
ครับผม โอ
มีแม่ใหญ่ฟ้องถือผู้เดียว20
้
บาท
อืมคุณอาเคยบอกถูกมาตลอดเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ครับอุ้ยขอบคุณคุณอาหลายๆครับที่ให้แนวทางดีๆเด็ดๆ FC ของบ่าวแอมเนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
25กับ61
แม
สามตัวล่ะครับเอาสามตัวสิซื้อตัวใด
่น สามตัวโอ้ย
เอาคิด
ถ้าสามตัวไม่ว่า อันนี้25ไม่ว่า25มันต้องออกบนอยู่แล้วเพราะว่าเรียกบนทุกมือมันออก เรียกบนมันออกต่ำเรียกล่างมันออกสูงแม่นบ่
บ่ครับครับผมแม่น
แม่นแม่นบ่
ครับ
อาก็ยังสังเกตอยู่ได้
ครับ
ถ้าสามตัวบ่
ครับ
61 61ต้องออกล่างแม่นบ่หรือออกบน จับใส่ตัวบน จับใส่ 25ใช่ไหม
แล้วแต่อาสิว่า
จับใส่25
ครับแล้วแต่คุณน้าคุณอาสิว่าล่ะครับ
อา เก้าว่าจักอาจสิเป็นเก้าหรืออากับว่าท่านในเท่าเฮียงเขาตีเป็นหลักใดหลักหาแม่นบ่
925บ่
แม่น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 ผู้เฒ่า
อืมครับ
925แม่นบ่
925อันนี้เจ้าที่ผู้ชายหรือผู้หญิงมาบอก
ผู้ชายเด้อเว้ยมีแต่ผู้ชายได้มาหาอา
บ่ครับ
แม่นแม่นผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายเนาะ
ผู้เพิ่นจูงแขนเข้าบ้านกับผู้ชาย
อืม
ผู้มาหาอยู่แถวนี่กับผู้ชาย
ครับ
อยู่จังหวัดฉะเชิงเทรากับผู้ชายบ่มีผู้หญิงใดมีแต่ผู้ชายผู้ชายผู้ชายมาแบบว่ามาเว้าให้อาฟังว่าแบบเพิ่นก็บอกว่า
ครับ
กับผู้ชายเสียงผู้ชายเพิ่นเว้าให้ฟัง
โอ้บอกเลขอีกแม่นอีกเนาะ
แม่นเพิ่นก็ให้อายกมือสาธุเพิ่นก็มาบอกว่า
ครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน้าลองขอบคุณค่ะ
ับ
จ้าขอบคุณค่ะ
นี่เนาะคะท่านผู้ชมเลขของน้าลองค่ะท่านผู้ชม2561แล้วก็925ค่ะท่านผู้ชมเลขเก้ากับเลขหกมันตัวเดียวกันก็อย่าลืมปินหัวกันไว้นำแน่เนาะค่ะเนาะ925หรือ625ค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับน้าลองประจำงวดวันที่1เมษายนพ.ศ. 2567ค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้ามี3ดาวก็สิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยๆ ค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมละทุงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาตรงหยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ